หลายฝ่ายก็คาดการณ์
ส่วนการเคลื่อนไหว ของพี่น้องประชาชนนะคุณเอกพัฒน์วันนี้น่าสนใจมากเลยนะฮะ
ครับ
วันนี้เนี่ยที่ทำเนียบรัฐบาลเขามีเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนนะครับมีคุณสมยศพฤกษาเกษมสุขนะครับมีกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตยนะครับมีองค์การบริหารองค์กรนิสิตนักศึกษาม.เกษตรนะครับองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาแล้วก็เครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีเขาไปยื่นหนังสือถึงนายกฮะ ไปยื่นหนังสือถึงถึงนายกนะครับให้แก้ไขความเดือดร้อนของประชาชนและช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจหน่อยเพราะตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่นะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับจากไอเหตุการณ์โควิดเนี่ยนะฮะทำให้มีการล็อกดาวน์เศรษฐกิจพังคนก็ตกงานนะครับการความยากจนก็เพิ่มขึ้น เขาเลยเรียกร้องมาทั้งหมดในห้าข้อ น่าสนใจนะนะครับแต่ละข้อเนี่ยนะครับ ข้อแรกเนี่ยเขาบอกให้ลดภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับจากเจ็ดเนี่ยเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
ทำให้สินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยมันถูกลงทันทีนะจากเจ็ดเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยกเลิกภาษีสรรพสามิตน้ำมัน จะทำให้น้ำมันเนี่ยลงลดลงไปลิตรละหกบาท นะครับลิตรละหกบาท
โอ้
นี่ถ้านึกถึงตอนนี้คือลงไปต่ำกว่ายี่สิบห้าบาทที่กลุ่มรถบรรทุกเขาขออีกนะฮะลงไปหกบาทนี่ก็ ยี่สิบต้นๆเลยนะนะ ข้อสอง อยากให้เพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุฮะตอนนี้เนี่ยนะครับคนที่หกสิบขึ้นไปได้คนละหกร้อยใช่ไหมเขาบอกว่าสภาพเศรษฐกิจแบบนี้มันไม่ได้นะครับขอเพิ่มเป็น
เออ
สามพัน นะฮะ
เออ
สามพัน ได้ไหมนะแล้วก็ นอกจาก สามพัน ให้กับผู้สูงอายุแล้วเนี่ยคนพิการกลุ่มคนเปราะบางก็ต้องได้ด้วย นะฮะอ่านี่คือข้อสองนะ ข้อสามลดค่าบำรุงการศึกษาอ่าลดค่าเทอมง่ายๆนะฮะลดค่าเทอมนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเรียนของนักเรียนประถมมัธยมมหาวิทยาลัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามปีฮะเป็นเวลาสามปี คือเขาบอกว่าค่าเทอมเนี่ยมันกระทบทั้งหมดนะเพราะว่าพ่อกับแม่ก็ต้องส่งลูก นะ ดังนั้นเนี่ยถ้าลด ค่าเทอมลงมาได้สักครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับพ่อแม่ก็มีเงินเหลือก็จะมีเงินใช้ในครอบครัวแล้วก็เรียกร้องให้บรรจุครูอัตราจ้างนะครับพนักงานที่เป็นสัญญาจ้างเนี่ยเข้าเป็นข้าราชการไปเลย ในวาระเดียวกันนะครับ
อืม
ข้อสี่ฮะ เพิ่มเงินอุดหนุนนะฮะเด็กเล็กเด็กแรกเกิดจนถึงอายุสิบสองนะครับเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนหน้านะ แรกเกิดถึงอายุสิบสองคนละ หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็สุดท้ายลดค่าโดยสารลดค่าไฟฟ้ารถไฟฟ้ารถสาธารณะครึ่งราคาครับ คือ ห้าข้อเรียกร้องนี้ที่เขาเรียกร้องเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยถามว่ารัฐบาลมีเงินไหมเขาบอกมี เขาบอกรัฐบาลมีเงินฮะเพราะว่ารัฐบาลยังมีการซื้ออาวุธนะครับยังมีผ่านงบต่างๆมากมาย แล้วก็มีการ รัฐบาลก็มีการเรียกเก็บเงินกลับจากประชาชนจากภาษีสรรพสามิตด้วย เหล่านี้ถามว่ารัฐบาลก็มีเงินทำไมไม่ได้มาช่วยประชาชนนะ ขณะเดียวกันเองคุณสมยศพฤกษาเกษมสุขนะครับบอกว่าอยากจะสอนนายกที่ไม่ค่อยมีสติปัญญาหน่อยว่าการลดแวตเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มช่วยฟื้นเศรษฐกิจได้นะครับมันจะเป็นการผลักดันทุกภาคส่วนก่อให้เกิดการกระจายรายได้เอ่อกระจายรายได้ลงสู่ประชาชนแหมเรื่องแวตนี่นะคุณเอกพัฒน์ถ้าถกกันยาวคือรัฐผมไม่กลัวว่าเขาจะลดเนี่ยผมกลัวเขาจะเพิ่มเจ็ดเป็นสิบด้วยซ้ำ
อา ใช่ ๆ ๆ ๆอย่าว่า
แวตเนี่ย
นะ ลดเขาคงไม่คิดหรอก
เออ ไม่เคยได้ยินว่ารัฐบาลจะลดแวตนะฮะที่ได้ยินคือจะเพิ่มฮะ
อา อืม
เออ
ใช่ ๆ แต่ผมชอบที่คุณสมยศพูดประโยคหนึ่งนะ บอกเนี่ยรัฐบาลเนี่ยมาตรการแจกเงินเยอะแยะไปหมด
อืม
ใช่ไหม เราจะเห็นนู่นนี่นั่นเดี๋ยวก็แจก เดี๋ยวก็แจก ล่าสุดเห็นกู้มาเพิ่มไปแล้ว เจ็ดหมื่น กว่าล้าน บอกเอามาแจกชาวนามั้งหรือไงนี่แหละนะ
อืม
แจกเงินเยอะแต่ปรากฏแจกแล้วก็กลับมาปล้นอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เออ แต่ปล้นนี่เป็นการปล้นผ่านการเก็บภาษีนะ
ขึ้นภาษี
แล้วก็อย่างที่คุณพัฒน์บอกแหละ เช่นอะไร ภาษีสรรพสามิตน้ำมัน เออ ทั้งที่ควรนู่นจะไปควรไปเก็บภาษีบาป ภาษีบุหรี่ ภาษีเหล้าเนี่ย ควรไปเก็บตรงนั้นนะ เพราะว่าน้ำมันหนึ่งลิตรเนี่ยมัน
อืม
ที่มันแพงเนี่ย เพราะมันปล้นเงินของประชาชน ทั้งที่ถ้าลดราคาน้ำมันมันก็จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ เรียกว่าวันนี้เนี่ยคุณสมยศแกมาเลคเชอร์เลยแหละ เลคเชอร์รัฐบาลเลยอะ
ใช่
<chuckles> ว่านี่
เออ
ปัญหาอยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันต้องแก้ยังไงนะ แล้วสอนนายกด้วย
อืม
อ่ะต้องทำงี้สิ แวตเนี่ยคุณไปดูสิ เออ ไม่รู้ใครเป็นนายกกันแน่ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เนี่ยแล้วชาวบ้านยังคิดได้นะเออ
อืม นั่นแหละฮะ
ชาวบ้านยังคิดได้
ก็เป็นข้อเสนอของวันนี้คณะที่เขามายื่นนะ เครือข่ายแรงงานเนี่ยนะ คือจริงๆตอนนี้เรื่องปากท้องนี่ก็เป็นเรื่องที่ใครหลายๆคนก็เรียกว่าออกมาบ่นกันเยอะนะ ออกมาส่งเสียงออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันก็ไม่น้อยนะครับ แต่ว่าจะทำไม่ทำวันนี้มันก็อยู่ที่รัฐบาลด้วยส่วนหนึ่งเขาจะมองเห็นหรือเปล่า เขาจะฟังเสียงของประชาชนมากน้อยแค่ไหนหรือเปล่า
อืม
หรือเขาสนใจแต่ว่าตัวเองจะอยู่ยังไง
เนี่ย คุณเอกพัฒน์ผม search สดๆเนี่ยผม search ไปดูนโยบายพรรคพลังประชารัฐตอนหาเสียงปีหกสอง
ครับ อืม
ตอนพลังประชารัฐหาเสียงปีหกสองเนี่ยนโยบายนะฮะ
อืม
นะบอกว่าเนี่ยสวัสดิการผู้สูงอายุเนี่ยนะครับเขาบอกไทยก้าวเข้าสู่ผู้สูงอายุยุคผู้สูงอายุนะครับจะปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือน
โอ้ นี่
อ่าถามว่า
นั่นปีหกสองนะ หกสอง
อ่า
ประกาศตอนนี้ หกสี่ ผ่านมาสองปีปรากฏว่าราคาเอ้ย
หกสี่แล้ว เงียบ
อยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่หกร้อยใช่ไหม
หกร้อยเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิม <chuckles>
เนี่ย
นี่แหละฮะเออ
จาก หกร้อย เป็น หนึ่งพัน นะฮะ นี่เขาบอกเขาจะปรับเป็น หนึ่งพัน
ครับ
อืม
และนี่คุณสมยศบอกขอไป สามพัน นี่คุณกุลพัฒน์คิดว่าจะไปได้ถึงไหมล่ะ
โอ้โฮ ยาก ยาก
นะเอาให้หกร้อยขยับไปพันหนึ่งนี่โอ้โหผมว่าก็ปาดเหงื่อแล้วนะ
พันหนึ่งเขายังไม่ได้เลย ใช่
เออนี่นี่นี่อ่ะแต่ก็เป็นข้อเสนอนะครับจากพี่น้องประชาชนนะที่เขาก็มาสะท้อนเสียงความเดือดร้อนน่ะวันนี้ป้าเป้าแกก็ไปด้วยเห็นแล้วป่ะล่ะก็ไปสะท้อนความเดือดร้อนทั้งเรื่องน้ำมันเห็นบอกน้ำมันจะขึ้นอีกใช่ไหมพรุ่งนี้คุณกุลพัฒน์
อืม เออ
เออ
ดีเซล ดีเซล
ไม่ลดและเพิ่มด้วยเออนี่อ่ะก็หวังว่ารัฐบาลจะฟังบ้างนะฮะจะฟังบ้างจะช่วยแก้ปัญหาหน่อยเพราะว่าประชาชนเขาก็เดือดร้อนจริงๆไม่เดือดร้อนคงไม่ออกมาพูด
ดีเซลปรับขึ้น คือ
นะ
ถ้า ถ้า ถ้าฟังอะออก อ๋อ นี่ นี่ผมลืม ถ้าฟังเขาออกไปนานแล้วครับ รัฐบาลนะครับ ไม่ต้องคิดมาก
ส่วนเรื่องของการเมืองอื่นวันนี้มีอีก สองสาม ประเด็นนะครับเอามาอัปเดตให้ฟังกันหน่อยไปดูเรื่องนี้เป็นคดีที่หลายคนก็อาจจะสนใจกันอยู่คดีของคุณสุเทพเทือกสุบรรณ
อืม
ถ้าจำกันได้เรื่องของทุจริตโรงพักอ่ะที่เราก็นำเสนอกันมาอย่างยาวนานแล้วก็เป็นคดีที่สืบเนื่องกันมาอย่างยาวนานนะครับมีรายงานนะครับว่าวันนี้เนี่ยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะฮะแล้วก็คณะกรรมการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปชเนี่ยนะฮะเขานำสำนวนพร้อมความเห็นสมควรสั่งฟ้องคุณสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็อดีตเลขากปปสเนี่ยนะฮะกับพวกรวมหกคนกรณีทุจริตก่อสร้างโรงพักสามร้อยเก้าสิบหกแห่งทั่วประเทศแล้วก็วันนี้คุณสุเทพก็เดินทางมาเองนะครับแล้วก็ภายหลังจากที่
ใช่ อืม
แสดงตัวต่อศาลแล้วคุณสุเทพก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าวันนี้เนี่ยปปชนัดมาเพื่อยื่นฟ้องนะฐานกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดกรณีที่อนุมัติเปลี่ยนแปลงวิธีการจัดซื้อจัดจ้างโครงการสร้างโรงพักทดแทนสามร้อยเก้าสิบหกแห่งพร้อมกับจำเลยรวมกันเนี่ยหกคนแล้วปปชเนี่ยวันนี้เขานำเอกสารนะครับนำคำร้องมายื่นฟ้องทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสอง หน้าคุณกุลพัฒน์หนาปึกเลยนะเป็นเอกสารที่เคยชี้แจงปปชและอัยการครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งหมดเลยไม่มีประเด็นที่แปลกไปกว่าเดิมแล้วก็คุณสุเทพบอกเดี๋ยวจะนำประเด็นที่อัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องและไม่รับดำเนินคดีมาโต้แย้งอันนี้คือในส่วนของคุณสุเทพก็จะเอาส่วนที่ทางอัยการสูงสุดเขาเคยมีความเห็นมาแล้วเนี่ยเอามาแย้งกับทางปปชที่เขาเตรียมจะสั่งฟ้องรวมทั้งจะนำพยานเอกสารนะครับประมาณทั้งหมดเนี่ยสองร้อยหน้ามาเป็นข้อต่อสู้ในชั้นศาลนะส่วนพยานบุคคลเนี่ยไอ้เรื่องนี้ยังไม่ได้กำหนดนะครับคุณสุเทพก็บอกก็เชื่อว่าในการสั่งการลงนามจัดซื้อจัดจ้างดังกล่าวที่เป็นคดีกันอยู่ที่เป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่เนี่ยทำตามระเบียบกฎหมายทุกประการแต่ว่าอย่างไรก็ตามเดี๋ยวศาลจะนัดพิจารณาคดีครั้งแรกนะครับเพื่อสอบคำให้การเนี่ยสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีหน้าก็คือปีหกห้า
อืม อืม อืม
แล้วก็สำนวนคดีวันนี้ปปชเนี่ยยื่นเฉพาะสำนวนจัดซื้อจัดจ้าง จัดสร้างโรงพักอย่างเดียวไม่มีเรื่องแฟลตตำรวจอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะแล้วก็ภายหลังที่ปปช.เขายื่นฟ้องเนี่ยนะฮะจำเลยทั้งหมดก็ยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวนะครับศาลเนี่ยตีราคาประกันคนละหนึ่งล้านบาทนะคุณกุลพัฒน์
อืม โอ้โฮ
เยอะมากนะ
โอ้โฮ คือ
เออ
ผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
คนละหนึ่งล้าน
คุณเอกภัทร ผมเพิ่งเคยเห็นคดีที่ศาลตีราคาประกันเยอะขนาดเนี้ย
ใช่หนึ่งล้าน
ล้านหนึ่งอะ
นะแล้วก็กำหนดเงื่อนไขนะครับห้ามออกนอกประเทศ อันนี้ก็เป็นปกติเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาล นะอ่ะเข้าใจว่ามีเสียงเดี๋ยวลองไปฟังเสียงบางช่วงด้วย
ผมก็ทำในส่วนที่เป็นหน้าที่ผม และผมก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง นะครับ เอ่อเขาก็ไปทำตาม ขั้นตอนตามระเบียบเขา ทำเสร็จเขาก็เสนอให้ผมมา อนุมัติรับราคาการประมูลก่อสร้าง ซึ่งต่ำกว่าราคากลางประมาณห้าร้อยกว่าล้าน แล้วก็ยืนยันนะผมว่าได้ประมูลมาถูกต้องชอบแล้วขอให้ผม ให้การอนุมัติ รับราคา ที่ประกวดราคามาได้แล้วก็อนุมัติให้ทำสัญญาจัดจ้าง ผมก็ ลงนามไปตามหน้า ปรากฏว่าบริษัทก็ไม่สามารถจะก่อสร้างได้สำเร็จตามสัญญา มีการต่อสัญญากันตั้งสองสามครั้ง ซึ่ง ผมไม่ได้อยู่ในตำแหน่งหน้าที่เหล่านั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงอย่างนี้พิสูจน์ได้ว่าผมไม่ได้เอื้อประโยชน์อะไรให้กับบริษัทนี้ แล้วก็การก่อสร้างสถานีตำรวจ ที่ไม่แล้วเสร็จเนี่ย มันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการภายในของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของฝ่ายนโยบาย
นี่ก็เป็นเสียงบางช่วงนะครับกรณีคุณสุเทพก็น่าสนใจนะครับว่าจะยังไงต่อเพราะเป็นคดีที่หลายคนเนี่ยให้ความสนใจนะด้วยเรื่องของคดีด้วยเรื่องของตัวคุณสุเทพเอง
อืม
นะครับก็เดี๋ยวตามกันต่อนะปีหน้าก็เดี๋ยวจะ นัดสืบสวนกันอีกทีหนึ่งพิจารณาคดีกันอีกสิบเจ็ดกุมภาพันธ์
อืม ครับ
นะครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ